สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในช่องแชงคูดนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการบอกว่าบทสายฟ้ามีสกิลไหนบ้าง นั่นไปดูกันเลย สกิลที่หนึ่ง สกิล Z จะเป็นการปล่อยสายฟ้าออกมา สกิลที่สอง สกิล X จะทำการ แป๊บนึง แป๊บ รอค่อยก่อนนะ เทปที่สองจะเป็นการเรียกสายฟ้าออกมา สกิลที่สาม สกิลนี้จะเป็นการปล่อยสายฟ้าออกมา แต่ว่าจะช้าไปนิดหน่อย สกิล V จะเป็นการปล่อยสายฟ้าออกมา สกิลสุดท้าย สกิล F เป็นการบิน บินในเกม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ